แดดหลายพี่น้อง แดดหลาย เอาฮ่มใหญ่มากางไว้ พอได้เซา แดด แดดกะโพด <sighs> ในที่สุดกะเสร็จ เมื่อยแอแหละ สวัสดียามเช้าจ้า มื้อนี้มากู้ข้าวพี่น้อง ได้เวลากู้แล้ว กู้แล้วก็สิขนขึ้นลาน อากาศก็เย็นๆ ยามมื้อเช้า <coughs> กู้ข้าวเด้อพี่น้อง กู้ข้าวกับยายเด้อ วิถีชาวนา เกี่ยวแล้วก็ต้องกู้ มัดข้าวก็บ่งามดอกพี่น้อง เฮ็ดไปพอปานนั้นล่ะ บ่มีผู้เฮ็ดให้เด้ ต้องหัดต้องเรียนรู้ เฮ็ดได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ เหี่ยกลางทางบ่เอา ใส่แบบนี้สิเหี่ยกลางทางบ่เอา โอ้ย เสียวเด้ เสียว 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 ข้อยย้านรถแก่ข้าวข้อยปีนท้องลงงานนาเด้พี่น้อง ดู ดู ดู